พูดถึงเรดาร์ตรวจอากาศนะคะ แล้วก็มีช่องทางที่จะบอกให้กับคุณผู้ฟังได้ติดตามข่าวนอกจากการฟังข่าวเป็นประจำทุกต้นชั่วโมงทางสถานีวิทยุแล้วนะคะค่ะเราก็มีช่องทางอีกช่องทางหนึ่งก็คือเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา ซึ่งเราได้มีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องเลย
ครับ
เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาที่สามารถเข้าไปชมได้คือที่เว็บไซต์
เว็บไซต์ tmd.go.th นะครับผม
ค่ะและในนั้นก็จะมีต่างๆมากมายนะคะสาระต่างๆมากมายนะคะรวมถึงเรดาร์ตรวจอากาศที่คุณชัยชาญได้บอกด้วย
นะ ใช่ครับผม ครับ ครับใช่ครับ
นะคะ ค่ะเรดาร์ตรวจอากาศเราสามารถดูตรงไหนได้ของเว็บไซต์คะ
เรดาร์ตรวจอากาศเนี่ยถ้าไปเข้าหน้าเว็บไซต์แรกได้แล้วเนี่ยนะครับถ้าไม่ไปที่อื่นเลยไปดู เมนูข้างบนที่เป็นว่าข้อมูลสนับสนุน
ข้อมูลสนับสนุนค่ะ
นะครับ ข้อมูลสนับสนุนก็จะมีคำว่า เรดาร์อยู่ทางด้านซ้ายนะครับอยู่ทางด้านซ้ายค่ะเอาเมาส์ไปวางตรงข้อมูลสนับสนุนนะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะเห็นได้นะครับว่า มีเรดาร์ตรวจอากาศเครือข่ายเรดาร์เรดาร์ composite ภาพถ่ายจากดาวเทียมวิเคราะห์ภาพ
ค่ะ
ดาวเทียมเราก็ดูเรดาร์ตรวจอากาศนี่แหละเราคลิกเข้าไปปุ๊บก็จะเห็นแบบที่โชว์ในหน้าเฟซเมื่อกี้นะครับผม
ค่ะ ก็คือเข้าไปที่เรดาร์ตรวจอากาศค่ะ
ใช่ หรือไม่ก็ หน้าแรกของเราเนี่ยก็มาเลือกหรือว่าเลื่อนลงมาอีกนิดนึง
ค่ะ
นะเลื่อนลงมาอีกนิดนึงเราก็จะเห็นคำว่าเรดาร์ตรวจอากาศเหมือนกัน
ก็คืออยู่ที่หน้าแรกเลย
ใช่หน้าแรกเลยคลิกเข้าไปเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปเรดาร์ตรวจอากาศแล้วก็เราก็จะมาเลือกว่าพื้นที่ที่ เรดาร์แต่ละไซต์เนี่ยครอบคลุมเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ไหนบ้าง
ค่ะ
นะครับเพราะอย่างกรุงเทพเนี่ยเองเนี่ยก็จะมีเรดาร์สมุทรสงคราม เรดาร์สุวรรณภูมิแล้วก็ บางกอกเรดาร์
ค่ะ
เป็นเรดาร์ของทางกรุงเทพเองที่มีอยู่2ไซต์ก็คือเรดาร์หนองจอกกับเรดาร์หนองแขม
ค่ะ
นะครับคลิกเข้าไปเขาจะมีเขียนให้เราดูได้นะครับ หรือถ้าเป็นเรดาร์ของสมุทรสงคราม240เนี่ยเราก็เอาเมาส์มาวางว่าอยู่ในเขตพื้นที่ไหน
ค่ะ
ตรงนี้เราก็จะเห็นเป็นลักษณะของ พื้นที่ในแต่ละอำเภอ
ค่ะ
นะครับผม
ค่ะแล้วตรงนั้นจะบอกไหมคะว่าจะมีกลุ่มฝนเคลื่อนเข้าไปจะมีทิศทางของลมเป็นอย่างไรถ้าเราเอาเมาส์ไปคลิกบริเวณนั้น
เมาส์คลิกมันไม่ได้หรอกครับนะฮะเพียงแต่ว่าเราดู
ค่ะ
ว่าอย่างปัจจุบันมีฝนทางภาคใต้เนาะ
ค่ะ
มีฝนทางภาคใต้เอาเมาส์มาวางตรงกลุ่มฝนนี่แหละ ว่าพื้นที่ฝนที่มันตกอยู่ณปัจจุบันน่ะคืออำเภออะไร
อืมค่ะ
อำเภออะไรแต่ถ้าอยาก เห็นว่าการเคลื่อนตัวของมันอยู่ตรงไหนก็ใช้คำดูคำว่า TMD Radar Loop นะฮะคืออันที่สอง
ค่ะ
เราก็มาคลิกเลยเอาให้มันตรงกับไซส์ที่เราดูนะครับ นะอย่างเช่นสทิงพระอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะเห็นว่าฝนมีการเคลื่อนตัวจากทิศ ตะวันออกมายังทิศตะวันตก
ค่ะ
นะฮะก็เห็นว่ากลุ่มฝนมันเคลื่อนจาก อำเภออะไรแต่ไอ้ตรงภาพ moving loop เนี่ย เอาเมาส์มาวางแล้วมันจะไม่ได้บอกอำเภอนะครับอันนี้เราต้องรู้เองนะฮะ
ค่ะ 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 ก็คือเราสามารถเข้าชมทางเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ เรื่องของการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝน ก็คือเข้าไปที่ tmd.go.th นะคะ ในหน้าแรกก็ไปที่เรดาร์ค่ะเรดาร์ตรวจอากาศพอคลิกเข้าไปเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็จะไปเลือกได้นะคะ ว่าจะดูที่ตรงไหน อย่างถ้าของกรุงเทพเนี่ยก็จะมีเรดาร์สุวรรณภูมิค่ะ แล้วก็เรดาร์ของกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ
ครับ
ตรงนั้นก็จะถ้าเป็นเรดาร์ของกรุงเทพมหานครเขาก็จะบอกว่ามีฝนตกในบริเวณใด
ใช่ครับ
นะคะ แต่ถ้าจะดูการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนก็ต้องไปที่เรดาร์ Radio Loop อันนี้จะบอกการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝน
ครับ
แต่ว่าไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าเป็นบริเวณใดแต่ว่าเราจะเห็นว่ามีกลุ่มฝนเคลื่อนเข้ามานะคะ
ครับผม ครับ
ถ้าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมท่านใดสนใจในเรื่องนี้สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้
ครับโทรครับโทรมาสอบถามได้ครับ
นะคะ
ที่1182หรือว่า023994012
ค่ะ
ถึง3นะครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็จะมี2หมายเลขด้วยกันนะคะ ให้คุณผู้ฟังได้โทรเข้ามาสอบถามนะคะ รวมถึง 1182 ซึ่งเป็นสายด่วนอัตโนมัติ
ครับ
24 ชั่วโมงเลยนะคะ ค่ะ